สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อช่วงความเชื่อมั่นจะกว้างหรือจะแคบ ขึ้นอยู่กับอะไร นะฮะคราวนี้ก่อนที่เราจะว่ากันเนี่ยในรายละเอียดเนี่ย เราไปทบทวนเรื่องช่วงความเชื่อมั่นก่อน ตอนที่เราเก็บข้อมูลมาแล้วเรามาวิเคราะห์ทางสถิติ การวิเคราะห์เชิงอนุมาน คือการที่เราเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างเล็กๆ แล้วเราจะเอากลุ่มตัวอย่างนี้ ไปอธิบายประชากรที่เป็นภาพใหญ่ การอธิบายอย่างหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ การประมาณค่า ถ้าใครจำได้การประมาณค่าจะมี2แบบคือแบบจุดแบบช่วง ตอนนี้เราขออนุญาตพูดเรื่องการประมาณค่าแบบช่วง ตอนที่เราศึกษาประชากรอะไรก็ตามเนี่ย ค่าพารามิเตอร์ของประชากร ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานความแปรปรวนค่าสัดส่วนของประชากรเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้ เราจะ ไม่มีทางรู้ค่าพารามิเตอร์ของประชากรเลยตราบใดที่เราไม่เก็บข้อมูลหมดทั้งประชากร แล้วตอนนี้เราบอกว่าเราอะจะไม่เก็บข้อมูลหมดทั้งประชากรหรอก ฉันขอเก็บแค่ตัวอย่างพอแล้วเดี๋ยวฉันไปอธิบายภาพใหญ่ของประชากรที่ฉันยังไม่รู้ โดยการประมาณค่าให้เป็นช่วง สมมุติว่าเรากำลังศึกษาเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยอายุ ของประชากรกลุ่มหนึ่ง เช่นอายุของ ลูกค้าที่มาใช้บริการร้านอาหารร้านหนึ่ง ถ้าเราไม่ถามข้อมูล ถ้าเราไม่ถามอายุจากลูกค้าทุกคนที่เข้ามาทาน เราจะไม่มีทางทราบค่ามิวหรือค่าเฉลี่ยของประชากร ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราก็แค่สุ่มตัวอย่างเล็กๆมาประมาณนึง เอาขนาดตัวอย่างที่เราสุ่มมาหาค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง แล้วเอาค่าเฉลี่ยของตัวอย่างนี้ไปประมาณค่า การประมาณค่าเนี่ย มันก็ จะมีการกำหนดระดับความเชื่อมั่นในรูปเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้เราประมาณค่ามั่นใจที่ความเชื่อมั่น 90% มั่นใจที่ความเชื่อมั่น 95% มั่นใจที่ความเชื่อมั่น 99% ใส่สูตรแทนค่าออกมา สุดท้ายเราจะได้ค่าประมาณแบบช่วง ของอายุ ของประชากรกลุ่มนี้ เช่นออกมาอาจจะได้อายุอยู่ในช่วง 27.45 จนถึง 35.45 ไอ้เจ้าค่าประมาณที่เป็นช่วงหัวช่วงท้ายเนี่ยที่มีค่า2ค่าตัวเนี้ยเราเรียกว่าช่วงความเชื่อมั่น ก็คือช่วงของค่าที่เราประมาณค่าพารามิเตอร์ของประชากรบนความเชื่อมั่นที่เรากำหนด 90 99 95 ประเด็นก็คือเวลาที่เราหาค่า ช่วงความเชื่อมั่นหรือประมาณช่วงของประชากรของพารามิเตอร์เนี่ย เราไม่มีทางคุณจะทำเรื่องไหนก็ตาม จะประมาณค่าเฉลี่ยประมาณสัดส่วนประมาณความแปรปรวน ทำพันครั้งร้อยครั้งล้านครั้งเราก็ไม่มีทางรู้ว่า ช่วงที่เราสร้างขึ้นแบบนี้ มันคลุมค่าพารามิเตอร์ของจริงไหม สิ่งที่เราทำได้คือเราสร้างมันบนความเชื่อว่าเราจะคุม เช่น ถ้าเราทำที่ระดับความเชื่อมั่น 95% ก็แปลว่าเรามั่นใจว่ามันจะคุม 95 เผื่อใจให้ผิด 5% เราทำที่ความเชื่อมั่น 90% ก็แปลว่าเรามั่นใจว่ามันจะคลุม 90% เผื่อใจให้ผิด 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างช่วงแบบนี้ เพื่อจะพยากรณ์ค่าพารามิเตอร์ใดๆก็ตามของประชากรเนี่ย เราไม่มีทางคุณเอาคนล้านคนมาทำก็ไม่มีใครบอกได้ว่าล้านคนนั้นทำถูกไหม อาจจะผิดล้านคนก็ได้ อาจจะถูกหมดล้านคนก็ได้ สิ่งที่เราทำได้คือแค่ความเชื่อมั่น ว่ามันน่าจะถูกนะคำว่าน่าจะถูกก็คือมันน่าจะคลุมค่าพารามิเตอร์จริงของประชากร คราวนี้ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันว่าไอ้ช่วงที่เราสร้างขึ้นหน้าตาแบบนี้ สรุปแล้วมันสั้นหรือมันแคบแบบไหนดีกว่ากัน แล้วสิ่งที่ส่งผลต่อความกว้างความแคบของช่วงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง สิ่งที่ส่งผลต่อความ กว้างความแคบของช่วง ความเชื่อมั่นที่เราประมาณเนี่ยจะขึ้นอยู่กับของ3อย่าง อย่างที่1คือ การกระจายของกลุ่มตัวอย่างที่เราสุ่มมา การกระจายของกลุ่มตัวอย่างที่เราสุ่ม อย่าลืมนะครับว่างานเนี่ยเวลาทำจริงคือเราสุ่มตัวอย่างขนาด n สุ่มตัวอย่างได้มันก็จะหาค่าเฉลี่ยตัวอย่างได้ค่าวัดการกระจายเช่นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวอย่างได้ แล้วเราก็ใช้ข้อมูล2อย่างนี้มาประมาณค่า หรือมาสร้างช่วง เพราะฉะนั้นช่วงจะกว้างจะแคบอย่างแรกคือการกระจายของกลุ่มตัวอย่างที่สุ่มมา การกระจายในที่นี้ก็อาจจะเป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแบบนี้คือค่าวัดการกระจาย 2 ช่วงจะกว้างจะแคบ ขึ้นอยู่กับระดับความเชื่อมั่นของผู้ประมาณ ทุกครั้งที่เราสร้างช่วงประมาณแบบค่าประมาณแบบช่วงเนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดระดับความเชื่อมั่นในรูปเปอร์เซ็นต์สูงๆ 90 บ้าง 95 บ้าง 98 บ้าง 99 บ้าง เลขของโลกใบนี้งานวิจัยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 95 อันนี้เรากำหนดได้ตามใจชอบเลย ระดับความเชื่อมั่นของผู้ประมาณ 3 ขนาดตัวอย่างที่สุ่ม คุณจะสุ่มกี่คนนักสถิติจะเป็นคนคำนวณให้ว่าคุณใช้ระเบียบวิธีการสุ่มแบบไหนขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นความกว้างจะขึ้นอยู่กับของ3อย่างนี้ 1. การกระจายของกลุ่มตัวอย่างที่สุ่ม 2. ระดับความเชื่อมั่น 3. ขนาดตัวอย่างที่สุ่ม คราวนี้เราจะไปดูทีละตัว 1. การกระจายของกลุ่มตัวอย่าง ด้านขวาเนี่ยขออนุญาตโชว์สูตรที่ใช้ในการประมาณค่าแบบช่วงนะ ขออนุญาตดึงมาสัก 3-4 สูตร 2 สูตรแรกถ้ายังจำกันได้ 2 สูตรแรกเป็นการประมาณค่ามิว ค่าเฉลี่ยของประชากร สูตรที่ 3 เป็นการประมาณค่า p สัดส่วนของประชากร สูตรที่ 4 เป็นสูตรประมาณค่ามิว1ลบมิว2ก็คือผลต่างค่าเฉลี่ยของประชากร 2 กลุ่ม ถ้าเราสังเกตเนี่ย กระบวนการทำงานของไอสูตรในการประมาณค่าเนี่ย ถ้าสมมติว่าขออนุญาตอธิบายกรณีที่เป็นสูตรมิว ถ้าเราต้องการประมาณค่าเฉลี่ยประชากร มันจะเริ่มที่ค่าเฉลี่ยตัวอย่างก็คือ x bar ตัวนี้ นึกออกไหมฮะ คุณสุ่มตัวอย่างอ่ะ คุณสุ่มตัวอย่างเสร็จปั๊บ คุณจะคำนวณ x bar ค่าเฉลี่ยตัวอย่างได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มจากค่าเฉลี่ยตัวนี้ บวกลบที่เห็นในสูตร ก็คือการบวกเข้าไปทางขวา ลบออกมาทางซ้าย เพราะฉะนั้นช่วงจะกว้างจะแคบ มันจะขึ้นอยู่กับก้อนบวกลบข้างหลังนี้ ถูกไหม เนี่ย สูตรการประมาณค่าเฉลี่ยประชากร ช่วงจะกว้างจะแคบ มันก็จะขึ้นอยู่กับก้อนส้มๆที่ครูไฮไลท์นี้ ไม่ว่าเราจะมองสูตรไหนก็ตาม 2 สูตรแรกเป็นค่าเฉลี่ย มันก็เอา x bar ค่าเฉลี่ยตัวอย่างไว้ตรงกลาง บวกลบก็กระจายเข้าไปซ้ายขวา สูตรที่ 3 เป็นสูตรสัดส่วน มันก็เอา p hat สัดส่วนตัวอย่างไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วช่วงจะกว้างจะแคบ มันก็คือบวกลบด้วยก้อนส้มๆก้อนนี้ มิว1ลบมิว2มันก็เอา x bar 1ลบ x bar 2ไว้ตรงกลาง ช่วงจะกว้างจะแคบ มันก็จะถูกกระจายออกไปด้วยก้อนส้มๆก้อนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองก้อนส้มๆเนี่ย ไอ้ก้อนส้มๆตัวนี้มันมีค่า z alpha ส่วน2 z alpha ส่วน2มาจากเปอร์เซ็นต์หรือระดับความเชื่อมั่นที่เรากำหนด มี s s ก็คือการวัดการกระจาย มี n n คือขนาดตัวอย่าง สไลด์ก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าขึ้นอยู่กับของ 3 อย่าง 1. การวัดการกระจายก็คือค่า s 2. ระดับความเชื่อมั่นก็คือเปอร์เซ็นต์ที่นำมาสู่ z alpha ส่วน2หรือ t alpha ส่วน2 3. ขนาดตัวอย่างก็คือตัว n คราวนี้ชัดเจนว่าช่วงจะกว้างจะแคบขึ้นอยู่กับสีส้ม ตัวแรกที่เห็นคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน S เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลกระจายมาก ช่วงก็จะกว้าง ถ้าข้อมูลกระจายน้อย ช่วงก็จะแคบ ครูไม่ได้บอกนะว่าช่วงกว้างหรือช่วงแคบอะไรดีกว่ากัน การกระจายคือสิ่งที่คุณเลยควบคุมมันไม่ได้ ถูกไหม คุณคำนวณมาแล้วว่าคุณจะสุ่มตัวอย่าง 400 คน 1,000 คน 10,000 คน มันกระจาย มันเฉลี่ยเท่าไหร่ มันกระจายเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น ถ้าคุณเก็บได้ถูกต้องตามระเบียบวิธีการสุ่มตัวอย่าง เพราะฉะนั้นช่วงจะกว้างก็คือมันก็ต้องกว้าง ช่วงจะแคบมันคือแคบ คุณจะได้ S ส่วนเบี่ยงเบนเท่าไหร่ มันก็ทำให้ช่วงมันออกมาเป็นแบบนั้นโดยที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้ และมันบอกตอบไม่ได้ว่ากว้างแบบนี้ดีไหม หรือแบบนี้เรียกว่าไม่กว้าง หรือแบบนี้เรียกว่าแคบ แค่เชิงการคำนวณเนี่ย S ตัวนี้มีผลทำให้ช่วงกว้างช่วงแคบ S มากช่วงกว้าง S น้อยช่วงแคบ ควบคุมไม่ได้ บอกไม่ได้ดีไม่ดี ตัวที่ 2 ระดับความเชื่อมั่นของผู้ประมาณ เราเป็นคนกำหนดเอง ถ้าเราไม่กำหนดเองก็แปลว่าโจทย์กำหนดให้ 95% 90% 98% ขออนุญาตโชว์ตารางนี้ นี่คือเปอร์เซ็นต์ระดับความเชื่อมั่น ดูตรงนี้ฮะ Z alpha ส่วน2ถ้าสมมติกรณีที่ขออนุญาตยกตัวอย่างกรณีที่เราทำสูตรประมาณค่าแบบช่วงของค่าเฉลี่ยประชากร ถ้าสมมติกรณีที่เราทำสูตรนี้ Z alpha ส่วน2มันก็จะเอามาถูกแทนที่ในตำแหน่งนี้ คือแทนค่าในสูตรในตำแหน่งนั้น ถูกไหม ทุกครั้งที่เราทำโจทย์ หรือทุกครั้งที่เราจะประมาณค่าแบบช่วง เราจะเป็นคนกำหนดระดับความเชื่อมั่นในรูปเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ฉันทำด้วยความมั่นใจ 95% ข้อนี้โจทย์สั่งให้ทำที่ 99% ไม่ว่าคุณจะกำหนดเปอร์เซ็นต์ยังไง ไม่ว่าโจทย์จะกำหนดเปอร์เซ็นต์มาให้ยังไง สิ่งที่เราต้องการคือ Z alpha ส่วน2ที่ได้จากการเปิดตาราง Z ขออนุญาตไม่อธิบายนะว่าเปิดยังไง เพื่อมาแทนในตำแหน่งนี้ ยกเว้นบางสูตรที่คุณอาจจะใช้ t alpha ส่วน2แต่ทิศทางและแนวโน้มมันไปในทิศทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกันคือยังไง คุณสังเกตสิ เมื่อระดับความเชื่อมั่นของคุณมากขึ้น ค่า z alpha ส่วน2ตรงนี้จะมากขึ้น เห็นไหม ตอนที่เรามั่นใจ 95% z alpha ส่วน2 1.96 ครูมั่นใจมากขึ้นเป็น 96% Z alpha ส่วน2เป็น 2.05 ครูมั่นใจมากขึ้น 98% Z alpha ส่วน2เป็น 2.33 ยิ่งมั่นใจมากขึ้นหรือยิ่งระดับความเชื่อมั่นมากขึ้น Z alpha ส่วน2ค่าจะมากขึ้นตาม ถ้าคุณไปแกะตั้งแต่ 90% มาคุณจะเห็น 90% Z alpha ส่วน2เป็นค่าหนึ่ง จนกระทั่งมา 99% ค่า Z alpha ส่วน2มากขึ้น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 เรื่อยๆ แปลว่ายิ่งเรามีเปอร์เซ็นต์ของความเชื่อมั่นมากขึ้น Z alpha ส่วน2มากขึ้น แล้วคุณสังเกตในสูตร Z alpha ส่วน2ตัวนี้มันเป็นตัวคูณ อยู่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งตัวคูณตัวนี้มีค่ามากขึ้นไอ้ค่า ก้อนบวกลบตรงนี้มันก็จะเป็นค่าที่ใหญ่ขึ้น นึกออกไหม ยิ่งมั่นใจมากขึ้น Z alpha ส่วน2มากขึ้น ยิ่ง Z alpha ส่วน2มากขึ้น ก้อนบวกลบก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะก้อนบวกลบใหญ่ขึ้นช่วงก็จะกว้างขึ้น นึกออกนะเราเริ่มที่เปอร์เซ็นต์ความเชื่อมั่น เปอร์เซ็นต์ความเชื่อมั่นนำไปสู่ Z alpha ส่วน2เปอร์เซ็นต์สูงขึ้น Z alpha ส่วน2สูงขึ้น โดยสูตรทุกสูตรเนี่ยถ้า Z alpha ส่วน2สูงขึ้น มันจะทำให้ก้อนข้างหลังตัวนี้ ไม่ว่า Z หรือ T นะมันทำให้ก้อนข้างหลังตัวนี้ใหญ่ขึ้น พอก้อนใหญ่ขึ้นช่วงก็จะกว้างขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็สรุปได้เลยว่า ถ้าระดับความเชื่อมั่น สูงขึ้น ช่วงก็จะกว้างขึ้น ระดับความเชื่อมั่นลดลงช่วงก็จะแคบลง โดยสูตรเนี่ยในเชิงการคำนวณมันเป็นแบบนั้น สิ่งที่อยากให้ทุกคนเข้าใจคือในเชิงความหมาย เมื่อคุณบอกว่าฉันจะสร้างช่วงขึ้นมาฉันจะเดาอ่ะฉันจะพยากรณ์ฉันจะประมาณ โดยที่ฉันจะมั่นใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับช่วงการประมาณของเราก็คืออ้าว คุณอยากให้มั่นใจว่าถูกเหรอได้ฉันก็จะถ่างช่วงให้กว้างขึ้น นึกออกไหมฮะ เหมือนสมมติว่ามีคนมาถามว่าอาจารย์ครับ อาจารย์ลองประมาณค่ารายได้ของคน ของแม่ค้าที่ขายของในตลาดซิว่า เขามีรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ อาจารย์ประมาณค่าแบบที่อาจารย์มั่นใจเลยว่าถูก ถ้าเอาแบบที่ครูมั่นใจเลยว่าถูกสุดๆครูประมาณเลย1 บาทถึง1 ล้าน ถ้าครูตอบแบบนี้ช่วงโคตรกว้างเลย1 บาทถึง1 ล้านตอบยังไงก็ถูกถูกไหมล่ะ แต่ถามว่าจริงๆเราต้องการช่วงกว้างขนาดนั้นไหมไม่ใช่ มันมีประโยชน์อะไรกับการตอบว่า1 บาทถึง1 ล้าน เนี่ยมั่นใจสุดๆเลย มั่นใจ 1,000,000% เลยยิ่งกว่าค่าระดับความเชื่อมั่นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณต้องการให้มันมีความเชื่อมั่นสูงขึ้นหรือคุณต้องการให้มันคลุมมากขึ้นให้ถูกมากขึ้นช่วงมันก็รู้ตัวมันก็จะถ่างตัวเองออกให้กว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นเพราะยิ่งกว้างมันยิ่งคุมมันยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ของการคุมมากขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับความเชื่อมั่นจะมีผลต่อความกว้างความแคบของช่วง เชื่อมั่นสูงช่วงกว้างเชื่อมั่นต่ำลงช่วงแคบลง คำถามคือ เราไม่ได้ต้องการนะประเด็นคือเราไม่ได้ต้องการนะช่วงที่กว้างให้คุมการตอบว่าคนมีรายได้1บาทถึง1ล้านอย่างเงี้ยโคตรกว้างเลยถูกแน่นอนด้วยมั่นใจเลยว่าคุมแต่มันไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ช่วงการประมาณของเราดีขึ้น จะอยู่ที่ปัจจัยที่3ก็คือขนาดตัวอย่าง ที่เราสุ่ม ก็คือค่า n เล็ก ถ้าคุณสังเกตสูตร3สูตร อย่าลืมนะ ก้อนนี้ คือก้อนปรับที่จะทำให้ช่วงกว้างหรือแคบ ก้อนนี้คือก้อนปรับนะทำให้ช่วงกว้างหรือแคบ ถ้าคุณสังเกต n ขนาดตัวอย่างที่สุ่ม n จะเป็นตัวหาร อยู่ข้างล่างของทุกสูตรเห็นไหม n จะเป็นตัวหารอยู่ข้างล่างของทุกสูตร ใครเก่งคณิตศาสตร์ม.ต้นคุณจะเข้าใจว่า ถ้าตัวหารยิ่งมากขึ้น ผลหารมันจะยิ่งทำไมลง ลดลง เหมือนเราแบ่งเค้กอะคุณมีเค้กก้อนหนึ่งตอนแรกอยู่กับแฟน2คนหาร2แบ่งกันกินคุณก็กินได้เยอะ สักพักหนึ่งเพื่อนมาอีก2คนหาร4เค้กคุณก็เล็กลง สักพักเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนมาอีก10คน เอาเค้กก้อนเดิมอะแต่คุณเอาหาร10จำนวนการแบ่ง ขนาดของเค้กที่คุณจะได้กินมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ n ตัวเนี้ย ขนาดตัวอย่างที่คุณสุ่ม ถ้าคุณสุ่มมากรอบแรก คุณสุ่ม400คน คุณก็สร้างช่วงมาได้ช่วงหนึ่ง ถูกไหม รอบที่2คุณสุ่ม 1,000 คน คุณก็ได้ช่วงมาอีกช่วงหนึ่ง รอบที่3คุณสุ่ม 10,000 คน คุณก็ได้ช่วงมาอีกช่วงหนึ่ง โดยการคำนวณจากสูตรเนี่ยหรือพีชคณิตเนี่ย เมื่อ n คุณเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันจะทำให้ก้อนเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยค่อยๆเล็กลงเพราะตัวหารมันเยอะถูกไหม เมื่อ n คุณเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น n เป็นตัวหารนะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นผลคูณผลหารทั้งก้อนนี้มันจะเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลง พอเล็กลงช่วงคุณก็จะแคบลง โดยสูตรและพีชคณิตมันเป็นแบบนั้น เราจะสรุปได้ว่า n ที่สูงขึ้น จะทำให้ช่วง แคบลง n ที่สูงขึ้นจะทำให้ช่วงแคบลง ในเชิงความหมายเนี่ย ถ้าคุณฟังคร่าวๆนะ คุณจะรู้สึกว่าอ้าว เมื่อกี้ตอนอันที่สองอะที่เราบอกว่าเรามั่นใจมากขึ้นช่วงฐานกว้างเลย ยิ่งกว้างยิ่งคุมยิ่งถูก แต่พอมาอันที่3ขนาดตัวอย่างมากขึ้นช่วงกลับแคบลงแคบลงแคบลง แบบไหนดีกว่ากันคำตอบคือแบบนี้ เพราะอะไร คุณอย่าลืมนะว่าเรากำลังสร้างช่วงมาอธิบายประชากร สมมุติว่าคุณศึกษาเรื่องเรื่องหนึ่งเช่น ความเห็นเด็ก ในมหาลัย สมมติเด็กในมหาลัยมี10,000 คน สมมติในเด็กในมหาลัยนะมี10,000 คน n ใหญ่ขนาดประชากร 10,000 ตอนทำจริงเราไม่ได้ทำ 10,000 ถูกไหมตอนทำจริงเราก็สุ่ม เล็กๆ n เล็ก สัก40 คนศึกษาอะไรศึกษาสุดรายได้ของเด็กในมหาลัยจาก10,000 คนเราสุ่มแค่ไม่ใช่40 คน400 คน สุ่ม400 คน คุณก็มาสร้าง x bar ขึ้นมา x bar เสร็จคุณก็สร้างช่วง ต่อไปคุณอาจจะบอกว่า400 คน ผมว่าน้อยไป ผมทำสัก1,000 คน คุณก็เอามาทำพอคุณเก็บ1,000 คนคุณก็ได้ x bar แล้วคุณก็สร้างช่วง ผมว่าผมเก็บสัก 5,000 คนก็ไหวนะครับ คุณก็ได้ x bar แล้วคุณก็สร้างช่วง ผมว่าไหนๆ 5,000 คนแล้วเก็บสัก 8,000 คนก็ได้นะครับ คุณเก็บ 8,000 คนคุณก็ได้ x bar แล้วคุณก็สร้างช่วง เมื่อ n คุณกำลังเยอะขึ้นช่วงคุณจะแคบลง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  เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณอย่าลืมว่า ถ้ายิ่งคุณเก็บ n มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไอ้ x bar ตัวนี้ที่คุณหาแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ย มันจะยิ่งดีขึ้น คำว่าดีขึ้นคืออะไรคำว่าดีขึ้นคือ x bar ตัวนี้ มันจะกลายสภาพเป็นมิวค่าเฉลี่ยประชากรอยู่แล้ว นึกออกไหมล่ะ ประเด็นของเราคือ ฉันอยากหาค่าเฉลี่ยประชากรน่ะ ฉันจะรู้ค่าเฉลี่ยประชากรได้ก็ต่อเมื่อฉันเก็บครบ10,000 คน แต่ฉันทำไม่ไหวหรอก10,000 คนฉันทำสุ่มจากตัวอย่างเล็กๆแล้วสร้างช่วงมาประมาณดีกว่า ตอนคุณเก็บ400คุณก็ได้ x bar ค่าเฉลี่ยตัวอย่างค่าหนึ่ง แต่คุณนึกอยากสนุกเก็บเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งเพิ่มคุณเก็บเพิ่มขึ้นยิ่งขนาดตัวอย่างเพิ่มขึ้นก็แปลว่าไอ้ x bar ตัวนี้มันจะเริ่มเข้าใกล้ค่ามิวมากขึ้น เพราะฉะนั้นโดยกระบวนการของมันเนี่ยมันจะรู้แล้วว่าเอ้า คุณเก็บเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย x bar คุณดีขึ้นนะ ถูกไหม x bar คุณจะเป็นมิวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการของมันเนี่ยช่วงมันก็เลย จะหุบตัวเองลงให้แคบ เพื่อห่อหุ้ม x bar ที่ดีที่สุดตัวนี้เอาไว้ ถูกไหม มันรู้อยู่แล้วนี่ว่า x bar คุณกำลังดีขึ้น คุณทำ1,000คน คุณทำ5,000คน คุณทำ10,000คน ยิ่งคุณทำเยอะ x bar คุณยิ่งดี พอ x bar คุณดี ช่วงมันก็จะบีบตัวเองเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ เพื่อห่อหุ้ม x bar ที่ดีที่สุดตัวนี้เอาไว้ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำช่วงกว้าง แบบที่ครูบอกอะ1 บาทถึง1 ล้านเนี้ยไม่มีประโยชน์ เราต้องการช่วงที่แคบ แต่ เป็นการแคบที่ห่อหุ้ม x bar ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปก็คือช่วงกว้างช่วงแคบขึ้นอยู่กับ 3 อย่าง อย่างที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ช่วงเราออกมาได้ดี คือแบบที่ 3 ขนาดตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณทำงานจริง ถ้าเราต้องการช่วงที่ดี เราต้องเก็บขนาดตัวอย่างให้ได้มากที่สุด เพื่อทำให้ x bar ที่เราจะไปสร้างช่วงเนี่ยมันเป็น x bar ที่ดี ที่สุด แล้วช่วงเนี่ยมันก็จะไม่ถ่างมากเกินไป มันก็จะพยายามมาห่อหุ้มไอ้ x bar ที่เกิดจากการเก็บข้อมูลเยอะๆของเราเนี่ย ซึ่งเป็น x bar ที่ดีที่สุดเนี่ยของเราเอาไว้ เราก็จะได้ช่วงการประมาณที่ดีที่สุดของเราออกมานะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะจบด้วยการ อธิบายทั้งหมดทั้งมวลนี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ